สวัสดีครับผมอาจารย์ประเสริฐนะครับอันนี้ก็เป็นโครงงานควบคุม ผ่าน internet แล้วก็ผ่านโทรศัพท์แล้วก็ส่ง SMS ด้วย3หน้าที่เลยนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวแม่นะครับบอร์ดที่เห็นนี่คือบอร์ด MT8870 นะครับซึ่งทำหน้าที่รับข้อมูลจากโทรศัพท์ นะครับข้อมูลโทรศัพท์ก็คืออยู่ด้านล่างนี้นะครับเป็นซิมนะครับใช้นี้เป็นซิม900นะครับซึ่งผมมีจำหน่ายนะครับ เป็นของผมเลยนะ ครับแล้วก็มีซิม หลายชนิดนะครับซิม300ก็มีซิม900ก็มีนะครับของ หลายบริษัทก็มีที่ผมมีอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวส่ง RF นะครับ อันนี้ก็คือต่อเข้าคอมพิวเตอร์เพื่อต่อเข้ากับโปรแกรม นะครับต่อเข้าโปรแกรม internet ซึ่ง ใช้หน้าจอ IE ก็ได้นะครับในที่นี้ผมทดสอบโดยใช้ ตัวส่งข้อมูล RS 22ก่อนนะครับเพื่อทดสอบส่วนตัวนี้คือตัวลูก นะครับตัวลูก นี่ก็คือตัวลูกเหมือนกันอันนี้ก็ตัวลูกนะครับ3ตัวนะครับ ผมทำไว้3ตัวเพื่อจะควบคุมอันนี้เรามาลองดูนะครับ ก็ทดลองป้อนคำสั่งเข้าไปนะครับตัวโปรแกรมนี้ เป็นโปรแกรมที่ผมใช้สำหรับทดสอบหรือจะใช้หน้าจอ IE ก็ได้นะแล้วแต่เพราะว่ามันผ่านเน็ตได้อยู่แล้ว นะครับตรงนี้ของผมมันเป็นคอม2นะครับตัวเนี้ยตัวแปลงเนี่ยมันเป็นคอม2ผมก็เลือกคอม2แล้วกด connect นะครับเสร็จแล้วก็กดเลือกกดแล้วส่งเลย นะ และตรงนี้โทษทีนะครับเมาส์ไม่ค่อย ดีอ่ะอันนี้ผมก็จะใส่เข้าไปนะครับ ตัวเลขที่จะทดสอบคือเลข1ดอกจัน เลข1 sharp เลข3ดอกจัน เลข3 sharp เลข5ดอกจันเลข5 sharp นะครับก็คือตัวลูกนะครับก็จะมี นะตัว1ตัว3ตัว5นะครับเราต้องเป็นตัวเลขคี่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะลองดูกด1ก่อนนะครับผมกด1เนี่ยนะครับคีย์บอร์ดอยู่นี่ นะครับกด1ครับ1ขึ้นแล้วนะครับ1ผมกดดอกจัน แท็กตัวนี้ครับตัวนี้ทำงาน นะครับตัวนี้ทำงานนะครับตัวนี้นะตัวนี้ทำงานนะครับนี่คือตัวที่1นั่นเองนะครับคราวนี้ผมกดใหม่กด1 sharp จะดูตามนี้นะครับกด1 sharp แล้วดูไฟนี้นะผมจะเฉียงให้จะได้เห็น กด1 sharp ดับเห็นไหมครับดับแล้ว นะครับเห็นทันไหมไม่เห็นทันอ้าวเห็นไม่ทันก็1ดอกจันใหม่ แป๊กนะไฟติดนะครับเนี่ย เห็นไหมครับกดแล้วสั่งได้เลยส่วนตัวนี้ครับถ้าตัวนี้จะไม่ผิดก็คือ3ดอกจัน3 sharp 3ดอกจันคือเปิดครับผมกด3ดอกจัน3แล้วก็กดดอกจันแล้วดูนะครับ แป๊กเห็นไหมครับ อันนี้ผมจะปิดครับ3 sharp คราวนี้มันก็จะมีไฟบอกรหัสด้วยนะครับ ไฟบอกรหัสนี่ก็ไฟบอกรหัสเห็นไหมครับ นะไฟบอกรหัสด้วยว่ามันส่งอะไรมานะครับ บางครั้งมันมีสัญญาณรบกวนไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่มีผลครับผมนะตัวนี้ครับตัวนี้คือ5ถ้าจะไม่ผิดคือ5 sharp กับ5ดอกจันนะครับเรามาดู เดี๋ยวดูตรงนี้ดูไฟนี้5ดอกจัน เปิดนะครับ ตอนนี้ก็5 sharp ปิดนะครับโอเคนี่ครับ5ดอกจัน5 sharp นะครับ ตัวนี้จะส่งข้อมูลมาผ่านทางสายเข้าที่ i22 เข้ามาตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ส่งออกเป็น RF ออกไปเพื่อไปควบคุมตัวนี้หรือตัวนี้หรือตัวนู้นนะครับก็ระยะทางลองแล้วก็ประมาณจากหน้าบ้านไปถึงหลังบ้านได้เลยนะโอ้โหค่อนข้างจะไกลทีเดียวนะครับ30 เมตรได้มั้งนะครับ 15-30 เมตรได้เนาะลองวัดดูรอบที่แล้วไกลมาก อันนี้ก็คือเรื่องโมดูลโทรศัพท์แล้ว นะครับคราวนี้ เมื่อกี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือใช้ IE หรือใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมนะครับคราวนี้เราใช้ โทรศัพท์ควบคุมนะโทรศัพท์ควบคุมเนี่ย ก็เอาใส่ซิมเข้าไปนะครับในนี้จะมีซิมอยู่นะครับผมใช้ซิม To Move แต่จริงๆใช้ซิมอะไรก็ได้นะครับ ส่งเข้าไปแล้วควบคุมครับผมคราวนี้ ไม่เดี๋ยวผมจะลองอัดต่อเลยแล้วกันนะครับ